เต่าเต้ยหม้อไฟร้านนี้อร่อยมาก ร้านอาหารซีฟู้ดพื้นเมืองกลางเมืองภูเก็ต Maimorn Forest ตั้งอยู่ใจกลางเมืองบริเวณบขสภูเก็ตเลยครับ ร้านหาง่ายที่จอดรถเยอะมาก มีโซนให้เลือกนั่งเยอะเลยครับ ที่นี่มีความเป็นธรรมชาติด้วยนะเพราะต้นไม้เยอะมากร่มรื่น ถ่ายรูปก็เยอะเลยครับ มีเป็นห้อง วี ไอ พี ด้วยนะ ซุ้มใหญ่ซุ้มเล็กลานชมดาวแล้วก็ห้องคาราโอเกะ ร้านมีเมนูอาหารให้เลือกเยอะเลยครับ อย่างจานนี้คือเต่าเต้ยหม้อไฟ เนื้อหวานนุ่มเอามาแล่สดๆให้ชิ้นพอดีค่ะต้มในน้ำซุปใสที่ปรุงรสด้วยเครื่องเทศยาจีน กลิ่นหอมฟุ้ง มาพร้อมกับเซตผักที่ใส่ลงไปในหม้อไฟได้เลย รสชาติกลมกล่อมแล้วก็หอมเครื่องเทศยาจีนมาก เนื้อปลาคือเด้งหวานนุ่มอร่อยมากเลยนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวรสเด็ดของเขานี่อร่อยเลย ส่วนครีบปลาเขานำไปทอดกรอบเคี้ยวเพลินเลยครับจานนี้แกงจืดเต้าหู้ปลาเค็มมีหมูสามชั้นด้วยนะครับน้ำซุปร้อนๆอร่อยเลยจานนี้กระเป๊กผัดกุ้งสดตัวใหญ่ๆอันนี้ยำสับปะรดภูเก็ตครับตามมาด้วยของโปรดที่เนื้อปูคือเยอะมาก เนื้อปูผัดมะนาวกินกับข้าวคืออร่อยเลย มีข้าวสวยก็ต้องมีแกงหอยชุบแจงกินยากนะครับ กินร้านนี้คืออร่อยถูกใจเครื่องแกงดีมากและมีอีกหลากหลายเมนูอาหารใต้รสเด็ดและเมนูพื้นถิ่นที่หากินยากเลยนะ ที่นี่ยังรับจัดงานแต่งและงานสังสรรค์ทุกชนิดและรับจัดงานนอกสถานที่ด้วย และทางร้านยังรับทำข้าวกล่อง ห้าสิบ กล่องขึ้นไปด้วยนะครับใครสนใจติดต่อทางร้านได้เลย หรือมาทานที่ร้านได้เลยนะครับที่ร้าน Maimorn Forest